ไปดูหนุ่มวิศวกรท่านหนึ่งนะฮะที่เขากลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเขาก็กักตัวเองอยู่ในบ้านเรียกว่าปิดบ้านมิดชิดนะครับได้รับเสียงชื่นชมจากชาวบ้านที่ตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาหนุ่มวิศวกรท่านนี้เนี่ยเป็นวิศวกรโครงการพลังงานไฟฟ้ากังหันลมนะครับเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเขาเอาขอนไม้แล้วก็รถเข็นปูนเนี่ยมาวางกั้นประตูทางเข้าออกบ้านเอาไว้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เขียนป้ายบนกล่องพลาสติกไว้ที่เห็นนี่แบบนี้กล่องสีดำๆบอกว่าเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นครับเก็บตัว 14 วัน 2-16 มีนาคมมีอะไรใส่กล่องดำเอาไว้แล้วกดเจลล้างมือด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อทั้งตัวเองต่อทั้งสังคมนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้มีอาการป่วยไม่ได้มีอาการไอจามอะไรเลยสุขภาพแข็งแรงตามปกติเลยนะครับแต่ก็กักตัวเองเพื่อที่จะทำให้สังคมปลอดภัยแล้วก็เกิดความสบายใจทั้งกับคนรอบบ้านนะครับในชุมชนเองหรือว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยอันนี้ก็ได้รับคำชื่นชมไปนะครับ
ค่ะ